สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger Ink World นะครับ จะมาสอนวิธีการลง driver นะครับของเครื่อง Epson รุ่น แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ลักษณะการลงตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับกับรุ่น แอล หนึ่งแปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็น เอ สี่ นะครับ ก็จะลงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะ สาธิตวิธีการลงแบบ USB ก่อนนะครับ เวลาลงเราก็เข้าไปที่ Google นะครับ เพื่อดาวน์โหลด driver ก่อนนะครับ ส่วนเครื่องนี้เราก็เปิดเครื่องใช้งานปกติก่อนนะครับ ไปที่ Google เลยครับ
นี่ครับเราก็มาเข้ามาที่ Google Chrome เพื่อที่จะดาวน์โหลด driver นะครับ ก็พิมพ์เลย ดาวน์โหลด driver แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ กด Enter ครับ อ่า ก็เลือกอันแรกเลยครับ ตรงนี้ เลือกไฟล์แรก ตัวนี้ครับ ก็จะมาอยู่ในหัวข้อดาวน์โหลด ตัวนี้เราก็เลือก Windows ให้ตรงกับ Windows ของเรานะครับ อันนี้เป็น Windows สิบ สังเกตดูมันก็จะขึ้นว่าตรวจพบแล้วอย่างนี้นะครับ เลือกตรงนี้ เสร็จแล้วในตัว driver นะครับ ถ้า เราต้องการซอฟต์แวร์เต็มก็คือว่าต้องการที่จะลงแบบครบเลยนะครับ ให้แนะนำให้ตัวลงตัว full package ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นี่ อ่า แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ดาวน์โหลดฝั่งนี้ เอาแบบ full นะครับ แล้วก็กด accept ครับ อ่า แล้วก็ ตอนนี้ก็ ทำการดาวน์โหลดอยู่ รอสักครู่ อ่า ตรงนี้ครับ ก็เราก็มาที่เปิดเลย พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ตรงนี้ มุมบนขวามือแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย รอสักครู่ครับ โอเค ก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้ อ่า อันนี้เขาก็จะอธิบายขั้นตอนต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดยอมรับไปเลย ยอมรับไปนะครับ เขาบอกให้เราอ่านรายละเอียดแล้วกดตกลงครับ อ่า ตัวนี้ก็ ข้อตกลงต่างๆนะครับ ก็ถัดไปครับ จนถึงขั้นตอนการเติมหมึกนะครับ อันนี้คือเราทำเสร็จแล้วนะครับ คือเราทำเสร็จแล้ว อันนี้เราเติมหมึกอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่ฉันเติมหมึกลงในตลับเรียบร้อยแล้วตรงนี้ครับ แล้วก็กดถัดไปครับ ช่วงนี้ก็จะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ต่างๆ มาติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องรอประมาณ เกือบ สามถึงสี่ นาทีนะครับ รอการติดตั้งก่อน อ่า ตรงนี้พอ ติดตั้งเสร็จตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะ ให้เราค้นหา Wi-Fi อันนี้เราจะทำการติดตั้งแบบ USB ก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกที่เป็น USB ก็คือตรงนี้ ให้รอสักครู่ ครับ ตรงนี้ครับ เป็นแบบ USB อันนี้เป็นแบบ Wi-Fi อ่าเดี๋ยวแบบ Wi-Fi จะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแบบ USB ก่อน แล้วก็กดถัดไปครับ อ่าตอนนี้ก็ เครื่องก็จะให้เรา นะครับ ทำการ เชื่อมต่อสาย นะครับ เชื่อมต่อสายแล้วก็ เสียบสาย USB เข้าไปนะครับ นี่ครับ เราก็ทำการเสียบสาย USB นะครับนี่ครับ ในช่องนี้ เสียบเข้าไป ให้ถูกทางนะครับนี่ในอีกฝั่งหนึ่งเราก็มาเสียบคอมพิวเตอร์นะครับเหมือนเดิม ฝั่งนี้ ถ้าเป็น พี ซี ก็เสียบเหมือนกันนะครับพอร์ต USB อ่า อ่า ตรวจเจอนะครับ หลังจากที่เรา เสียบสาย USB แล้วนะครับ ก็จะตรวจเจอตรงนี้ driver เครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็กดติดตั้งไป อันนี้ก็จะเป็นการติดตั้ง รุ่นต่างๆนะครับ ของตัวซอฟต์แวร์นะครับตรงนี้ ก็รอจนเสร็จ อันนี้ตรงนี้คือ driver นี่คือเราติดตั้งไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราให้เขาติดตั้งไปก่อนนะครับ เราก็จะไปดู driver ของเราก็ไปดูที่ตรง Control Panel นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ Device and Printer อ่า ตรงนี้ก็จะมีรูป driver ขึ้นมาคือ แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ก็คือสมบูรณ์นะครับ เราไปดูการตั้งค่าต่างๆ Printing Preference ของตัวเครื่องนะครับ อ่า ก็จะมีการ maintenance นะครับบำรุงรักษานะครับ ลักษณะการตั้งค่าต่างๆ พวกนี้ คือถ้าเราลงสมบูรณ์แล้วอ่ะ มันก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้มาให้เรา ตั้งค่านะครับ เนี่ยเป็นการทำความสะอาดหัวพิมพ์การล้างหมึก นะครับต่างๆ โอเค อันนี้ก็ สามารถ test print ได้นะครับ ในหน้าทดสอบก็จะมีนี่ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเขาจะให้เราทดสอบการพิมพ์ เราก็ทดสอบการพิมพ์ได้นะครับ ใส่กระดาษนะครับ โอเค ก็กดทดสอบเลย เครื่องก็จะทำงานเลยนะครับ รอสักครู่ อ่า อันนี้เป็นการทดสอบการทำงาน ของเครื่องอ่าตัวนี้ครับก็ ออกมาแบบนี้โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ถัดไปแล้วก็ ตรวจสอบเฟิร์มแวร์ต่างๆตรงนี้ก็รอนะครับอย่าเพิ่งปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะทำการตรวจสอบเฟิร์มแวร์ของเครื่องก่อน ตรงนี้ก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้ครับ กดถัดไปครับ อ่าตัวนี้ก็ ตกลงซอฟต์แวร์ license อันนี้ถ้าเราจะ cancel ก็ได้นะครับอ่าสมมติเราจะ พอแล้วตรงนี้แล้วก็ ทำการ ยกเลิกอ่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ ภายหลังออกได้ครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับในการลง driver ติดตั้ง นะครับของ EPSON แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสามารถสั่งพิมพ์ได้นะครับ